จังหวัดนครพนมมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นครพนมแซนด์บ็อกซ์มีกำหนดเปิดในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ โรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์ ศูนย์สุขภาพจิตที่ แปด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนครพนม และเครือข่ายสุขภาพจิตสาธารณสุข ท้องถิ่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และผู้นำชุมชน ลงพื้นที่สำรวจความลังเลใจในการฉีดวัคซีน และสนทนาสร้างแรงจูงใจสำหรับประชาชนที่ยังมีความลังเลใจในการรับวัคซีน และกลุ่ม หกศูนย์แปด ได้แก่ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป และหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป ในเขตอำเภอเมืองเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรง และลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต ซึ่งหลังจากการลงพื้นที่เสร็จสิ้น ทีมสำรวจข้อมูลได้ทำการแลกเปลี่ยนประเด็นและปัจจัยที่มีผลต่อความลังเลในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อำเภอธาตุพนมเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่เข้าร่วมนครพนมแซนด์บ็อกซ์ จึงมีการเตรียมความพร้อมเช่นกัน โดยทีมสุขภาพจิตร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอธาตุพนม และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอุ่มเมา ลงพื้นที่ในชุมชนใกล้เคียง ระหว่างการเดินทางได้มีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน การลงชุมชนครั้งนี้ยึดหลัก Ask ถามเป็นใช้คำถามปลายเปิดว่ารู้สึกกังวลหรือเป็นห่วงเรื่องอะไร Affirm ชื่นชมการเป็นห่วงสุขภาพนั้นเป็นเรื่องที่ดี และ Advice แนะเป็น คือการให้คำแนะนำตรงกับสิ่งที่เป็นห่วง เช่น กลัวอาการข้างเคียงรุนแรง ก็แนะว่ามีการดูแลและเฝ้าระวังอย่างดีหลังฉีด โดยอสมและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข พวกเรามีความห่วงใยในสุขภาพจิตของพี่น้องประชาชน ด้วยความปรารถนาดีจากทีมสุขภาพจิตเขตสุขภาพที่ แปด